แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ พี่วิ่งน้องพ่อหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 10 นะคะ มีนาคม 2564 ซึ่งตรงกับวันพุธ สีเขียวนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะ เป็นประจำทุกวันนะคะ มาทำนายดวงโดยรวมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ให้กับพี่น้องนั่นเองเนาะพี่น้องนำเรื่องราวดีๆ ไปปรับใช้นะคะ พี่น้องมันอาจจะไม่ตรงกับพี่น้องท่านใดท่านหนึ่งอันนี้ป้าหมอก็ต้องขออภัยด้วย เข้ามาแล้วในวันนี้ก็ขอกำลังใจกันหน่อยนะคะ พี่น้องค่ะนะคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe นะคะสำหรับผู้ที่เข้ามารับฟัง รับชมท่านใหม่นะคะ พี่น้องค่ะค่ะ มาดูค่ะ
อ๋อในวันพรุ่งวัน
พี่น้องนี้เป็นแบบไหนบ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ดีจังนี่ไปได้มรดก <laughs> ไปได้ทรัพย์สินมรดกนะคะ มาจากไหน <laughs> พี่น้องวันอาทิตย์นั้นน่ะถือว่าสุดยอดมากนะ ทั้ง10เหรียญแล้วก็ The World นะคะ พี่น้องค่ะนะและก็มี คนรัก ให้ความช่วยเหลือมีผู้ใหญ่ผลักดันนะคะ เนี่ยเกื้อหนุนพี่น้องวันอาทิตย์เป็นอย่างดีในวันพรุ่งนี้ได้คำตอบนะ โดยเฉพาะเรื่องของทรัพย์สินที่ดินมรดกนะคะ รวมถึงเรื่องการงานได้ด้วยนะคะ พี่น้องค่ะนะ สำหรับ10เหรียญและก็ The World ถึงเวลาที่พี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยก็จะโอเคแล้วนะคะ พี่น้องค่ะนะ อันนี้คือทำนายไปในทางที่ดีหมดเลยค่ะในวันพรุ่งนี้นะและมาดูว่าไพ่ยีปซีนะคะ ทักพิเศษเรื่องอะไรนะ แต่ยังไงแล้วเนี่ยมันจะมีสักหนึ่งเรื่องสองเรื่องนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์รอโอกาสรอจังหวะนะคะ ที่จะขยับขยาย ถ้าขึ้นไพ่ เก้าไม้เท้านั้นเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของการงานแล้วก็กิจการนะคะ พี่น้องนะอาจจะ เปิดกิจการใหม่ขยับขยายอย่างนี้ได้ด้วยเนาะแต่ก็ต้องดูดีๆนะคะ พี่น้องค่ะนะสถานการณ์ ยังไม่โอเคนะคะ ในขณะนี้นะให้พี่น้องวันอาทิตย์ระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะพี่น้องค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะ10นะคะ2แล้วก็9เนาะ10แล้วก็2แล้วก็9นะคะ พี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์พี่น้องวันจันทร์ทำนายโดยรวมบอกว่า
สำหรับนะคะ
นี่นะคะ8ดาบก็คือเรื่องของกิจการการงานดูว่างานนั้นเนี่ยมีการขยับขยายตัวนะคะเลื่อนเป็นสเต็ปนะคะ พี่น้องค่ะนะและก็ในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ ในเรื่องของสุขภาพ นะโดยเฉพาะเรื่องของอารมณ์นั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้ดั่งใจนะคะกับบริวาร นะคะและอาจจะมีในลักษณะของการขัดแย้งกันกับบริวาร ซึ่งเป็นบริวารที่มีอำนาจมากกว่าเรานะคะ เป็นไปได้นะคะพี่น้องค่ะนะอันนี้ฉะนั้นพี่น้องวันจันทร์ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ ในเรื่องของอารมณ์ราคา ในวันพรุ่งนี้นะคะ พี่น้องนะค่ะ และมาดูว่าไพ่ยีปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะ เห็นไหมคะ1อารมณ์2เรื่องของปัญหา เกี่ยวกับเรื่อง อะไรก็แล้วแต่นะคะที่เกิดขึ้นกับเราเช่นทำอะไรที่เสี่ยงลงทุนอะไรที่มีความเสี่ยงนะคะหรือ ทำอะไรที่เกิดความโลภความโกรธความหลงนะคะลุ่มหลงมัวเมาเรื่องใดเรื่องหนึ่งซาตานขึ้นไม่ดีทั้งสิ้นนะคะโดยเฉพาะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของพันธะในเรื่องของหนี้สินนะคะพี่น้องวันจันทร์นะขอให้ใจเย็นๆร่มๆนะคะแล้วก็หาวิธีการแก้ไขมันไปนะคะพี่น้องค่ะนะค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข81แล้วก็15เนาะ81แล้วก็15นะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะอังคาร
น้องวัน ต่อไปมาดู
บ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันอังคารทำนายโดยรวมบอกว่า ในวันพรุ่งนี้ดีจังนะคะพี่น้องค่ะนะพี่น้องวันอังคาร นะเรื่องการงานมีโครงการมีโปรเจกต์งานขยับขยายงาน ในวันพรุ่งนี้ขายของดีขึ้นนะคะใครที่เปิดกิจการอยู่นะคะทำการค้าขายดีมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะโดยเฉพาะคนที่ขายของไม่มีหน้าร้านนะคะพี่น้องค่ะนะนี่อย่างนี้ขายของออนไลน์นี่นะจะมีลูกค้าเข้ามาแถมมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยสำหรับพี่น้องวันอังคารค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะพี่น้องวันอังคารพยายามที่จะปรับ ให้เป็นสมดุลนะคะปล่อยวางเนาะมองโลกในแง่ดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานหรือเรื่องการเงินนะคะแล้วก็รู้จักที่จะเดินทางสายกลางแล้ว ถือว่าโอเคมากมายนะคะพี่น้องวันอังคารป้าหมอไม่ทำนายมากเรื่องเนาะถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะพี่น้องค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะ1 1 1แล้วก็31เนาะ11แล้วก็31นะคะพี่น้องวัน
มาดูพี่น้องวันพุธ
อังคารค่ะ กลางวันบ้างนะคะ สำหรับพุธกลางวันนั้นทำนายโดยรวมบอกว่านี่นะ ในวันพรุ่งนี้สิ่งที่พี่น้องวันพุธกลางวันจะต้องระมัดระวังเนาะมันมีในลักษณะเหมือนกับว่ามีหนึ่งเรื่องสองเรื่องที่พี่น้องจะต้องตัดสินใจเลือกเนาะในวันพรุ่งนี้และท่าทางว่ามันจะไม่ค่อยโอเค ให้ระมัดระวังในเรื่องการมีปากมีเสียงทะเลาะวิวาทนะคะกับคนในครอบครัวบริวารในครอบครัวและก็บริวารในที่ทำงานนะคะอย่างนี้แล้วก็อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในบ้านในช่องเหมือนกันในไซต์งานนะคะพี่น้องนะ สำหรับ The Tower และก็2ดาบนะในวันพรุ่งนี้เกิดอะไรขึ้นนั้นเนี่ยก็ให้ สงบ นะคะ ให้สงบสยบความเคลื่อนไหวไว้นะคะพี่น้องค่ะนะสติสตินะสตังจะเกิดปัญญาจะเกิดนะคะพี่น้องค่ะนะเอาอย่างนั้นกันมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะน่านะเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์พี่น้องวันพุธกลางวันมีความเป็นห่วงนะคะคนในครอบครัวนะบุตรหลาน พ่อแม่นะบริวารในครอบครัว อย่างเงี้ยนะเป็นห่วงนะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้นี่นะคะพี่น้องคะนะ อาจจะ ก่อนหน้านี้อาจจะผันหลังกันนะ กับ คนรักนะอันนี้ทำนายไปในเรื่องความรักความสัมพันธ์บ้างนะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะ นะแล้วก็มีโอกาสที่อาจจะหวนกลับมาก็ได้นะคะพี่น้องนะอันนี้นะทำนายไปในลักษณะของรักหวนก็ได้นะคะพี่น้อง มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข9 2แล้วก็16นะ92แล้วก็16นะคะพี่น้องวันพุธ กลางวันค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างนะคะ สำหรับพุธกลางคืนนั้น
ดวงบอกว่านั้น
นี่นะคะเห็นไหม ในวันพรุ่งนี้มีความรู้สึกว่าเดินทางนะคะ ไปหาหมอก็ได้นะคะพี่น้องค่ะหน้านี่นะเดอะเรสน่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ไปในลักษณะของการหาหมอ ให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพ นะคะพี่น้องสุขภาพนะเราอาจจะ มีโรคเก่ากำเริบก็ได้นะคะพี่น้องนะถ้าเป็นแบบนี้นะเดอะเดทเนี่ยมันไม่ค่อยโอเคนะคะพี่น้องหรืออาจจะทำนายไปในลักษณะของในทางที่ดีก็ได้เนาะจบเริ่มต้นใหม่นะคะเริ่มต้นในสิ่งดีๆนะคะพี่น้องจ๋า และก็ มีความรู้สึกว่าโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องด้วยสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะ ให้ระวังเรื่องเดียวนะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพละค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรเนาะมีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่นะคะพักผ่อนไปด้วยในตัวนะทำกิจทำการ นะคะ พักผ่อนหาลูกค้านี่อย่างนี้ได้นะลันล้าได้แล้วสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนไม่มีอะไรนะคะเดินทางแล้วถ้าสมมติใช้รถใช้ถนนนะเช็คสภาพรถด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะรถอาจจะงอแงนะจะต้องเสียเงินไปกับเขานะคะพี่น้องนะระมัดระวังค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะ1340เนาะ1340ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสพี่น้องวันพฤหัสบดีนะทำงานลุยๆนะก่อนหน้านี้นะยังมีพลังอยู่ในเรื่องของการงานนะคะแต่ว่าในวันพรุ่งนี้นะมีความรู้สึกว่า เรามีหนึ่งเรื่องสองเรื่องที่ปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้กับบริวารนะคะอย่างนี้นะแอบไม่ค่อยโอเคถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยขึ้นราชินีพระจันทร์นะพี่น้อง นะวันพฤหัสบดีระมัดระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หน่อยเด้อนะจ๊ะพี่น้องเนาะใครที่มีภรรยา มีสามีใครที่มีคนรักอยู่แล้วแล้วไปเจอใครเข้าแล้วถูกอกถูกใจนี่ นะ ไม่ได้นะคะพี่น้องนะเราต้องหยุดนะความสัมพันธ์ไม่งั้นความลับจะแตกนะคะพี่น้องนี่คือหนึ่งเรื่องเรื่องที่สองอาจจะเป็นในเรื่องของภาระ ที่รับเอาไว้คนเดียวและไม่สามารถที่จะ บอกใครได้อย่างนี้นะถ้ามันหนักหนาสากันนะพี่น้องวันพฤหัสบดีพระหมออยากจะให้เล่าให้บอกให้ขอความช่วยเหลือละค่ะนะคะ และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรค่ะ The Lover เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ประเด็นที่1เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาการเงินหนี้สินประเด็นที่2นะคะพี่น้องนะ ฉะนั้นเตือนแล้วนะคะพี่น้องนะ2เรื่องนะใครที่หมิ่นเหม่ว่าจะเป็นแบบนี้นี่ เว้นระยะห่างด่วนและใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินหนี้สินปกปิดคนรักอยู่ ขอความช่วยเหลือด่วนนะคะไม่งั้นเราจะเดือดร้อนนะคะค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมี17แล้วก็26เนาะ17แล้วก็26นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีพี่น้องวันศุกร์ค่ะ
ต่อไปมาดูค่ะ
สำหรับพี่น้องวันศุกร์ศุกร์ทุกวันเป็นไงมั่งคะนี่ ราชินีนะ ราชินีนะคะถือถ้วยแล้วก็6เหรียญแล้วก็2ไม้เท้าพี่น้องวันศุกร์นะคะมีในลักษณะของการ หมุนเงินได้ด้วยนะคะพี่น้องนะหรือลงทุนทำอะไรนะ ลงทุนทำอะไรทำกิจทำการนี่อย่างนี้นะคะแต่สำหรับไพ่6เหรียญนั้นเนี่ยพี่น้องท่านไหนที่ขอเครดิตเอาไว้มีโอกาสที่จะผ่านละค่ะพี่น้องจ๋านะถ้าเป็นแบบนี้ใครที่ว่างงานมีโอกาสที่จะได้ทำงานละค่ะเนาะขายของดีขึ้นนะ2ไม้เท้ามีโอกาสเดินทาง ไกลนะคะไปทำงานทำกิจทำการ ประสานงานติดต่อนะคะในส่วนของสินค้าลูกค้าถือว่าสำเร็จละค่ะพี่น้องวันศุกร์เนาะในวันพรุ่งนี้ถือว่าดีค่ะและมาดูว่าไพ่ยีปซีทักพิเศษเรื่องอะไรค่ะ ขึ้น6เหรียญแล้วก็5เหรียญเป็นไพ่การเงินที่ไม่โอเคนะคะ มีความรู้สึกว่าพี่น้องวันศุกร์ฝืดเงินอะ แล้วก็มีความต้องการเงินอะนะไม่ว่าจะต้องการเงินหมุนต้องการเงินเพื่อที่จะ ชำระหนี้สินต้องการเงินที่จะช่วยเหลือ บุตรบริวารคนในครอบครัวนะแล้วก็มีความรู้สึกว่าฝืดมากนะไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ยนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย เราก็ค่อยๆนะคะพี่น้องนะหนึ่งมีมาเท่าไหร่ก็ใช้บริหารเท่านั้น แล้วก็ไม่พอก็ หาเพิ่มนะคะใครมีหนี้สินก็เจรจาต่อรองไปก่อนนะอันนี้มันต้องใช้วิธีการแบบนี้ค่ะมันจะบอกไปแบบอย่างอื่นนี่มันยากหน่อยนะคะพี่น้องในระหว่างนี้นะคะ ค่ะเอาละอย่าจิตตกเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะมาดูเลขนำโชคค่ะมี16แล้วก็25เนาะ16แล้วก็25นะคะพี่น้องวัน เสาร์วันศุกร์น้องวันเสาร์ค่ะ
ต่อไปมาดูพี่
สำหรับพี่น้องวันเสาร์ทำนายโดยรวมบอกว่านะคะ นี่นะ พี่น้องวันเสาร์ก็ระมัดระวังนะคะในลักษณะของ เรื่องของความวิตกกังวลเรื่องของสุขภาพโรคเก่ากำเริบนะคะแล้วก็มีในลักษณะเหมือนกับว่า วิตกกังวลคิดล่วงหน้าคิดไปไกลในเรื่องของ การงานในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการเงินในเรื่องหนี้สินอย่างนี้ นะแต่จริงๆแล้วพี่น้องวันเสาร์เริ่มคลี่คลายแต่ก็อดไม่ได้ที่จะกังวล เพราะว่ามีความรู้สึกว่าไม่มั่นคงในเรื่องการงานและการเงินนะก็อย่างเคยแนะนำนะคะพี่น้องค่ะนะว่า มันอยู่ที่เราทั้งหมดอ่ะ ถ้าเราคิดในแง่บวก นะพลังทางบวกก็จะเข้ามาหาเนาะถ้าเราคิดในแง่ลบนะเราก็จะคิดในเรื่องที่บวกบวกเนี่ยคิดไม่ออก <laughs> นะเป็นเรื่องปกติค่ะพี่น้องวันเสาร์นะคะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรจ้ะ นี่ เนี่ยระมัดระวังเรื่องอารมณ์ ในวันพรุ่งนี้อารมณ์สำคัญมีการเดินทางบ่อยๆมีการเดินทางด่วนๆอย่างไม่มีแปลน อารมณ์ความรู้สึก นะไม่โอเคทั้งสิ้นเลยสำหรับพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้นะคะ ระวังอุบัติเหตุใช้รถใช้ถนน น่ารอบคอบนะคะพี่น้องค่ะนะไม่งั้นแหละเราจะไม่ค่อยโอเคค่ะนะในวันพรุ่งนี้ มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข6มีเลข1มีเลข0มีเลข8เนาะมีเลข6มีเลข1มีเลข0มีเลข8นะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะ ฉะนั้นพระหมออวยพรนะคะพี่น้องทั้ง8วันเกิดนะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงดูแลตัวเองด้วยนะพี่น้องค่ะเนาะเป็นห่วงค่ะสวัสดีค่ะ